สวัสดีค่ะ ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนคุณให้เป็นแบรนด์พิชิตความร่ำรวย วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง แล้วนะคะ เราจะเดินทางไปให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วันให้ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะครูดานี้เนี่ยเชื่อมั่นว่าคนเราทุกคนเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ เกิดมาเพื่อร่ำรวยเท่านั้นค่ะ คนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาเพื่อสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ค่ะ การให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์น่ะ มันเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเราให้ด้วยใจบริสุทธิ์ มันจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข มันจะทำให้เราตัดเรื่องความเห็นแก่ตัวออกจากใจเราได้อย่างง่ายดาย เพราะยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ การที่เราเห็นใครเดือดร้อน เขากำลังมีปัญหาโดยเฉพาะญาติพี่น้อง ถ้าเราช่วยได้และการช่วยที่ดีที่สุด ก็คือการช่วยให้เขาลุกขึ้นมาใช้ชีวิตได้ การช่วยเหลือญาติพี่น้องเนี่ย มันเป็นการทำบุญที่ดีที่สุดเลยนะคะ เพราะการที่เขามาขอความช่วยเหลือจากคุณเนี่ย แสดงว่าเขาอับจนหนทางแล้ว เขาจึงกล้าที่จะตัดสินใจมาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคุณ เขาต้องการแค่กำลังใจค่ะ เขาต้องการความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เขาสามารถไปต่อได้ในการใช้ชีวิตค่ะ คุณอาจจะบอกว่าก็ช่วยไปแล้วนี่ คุณอย่าลืมนะคะว่าการ การที่คนเราเกิดมาโลกมาบนโลกใบนี้ เราจะต้องสร้างบารมีค่ะและการสร้างบารมีที่ดีที่สุดก็คือการให้ ให้ด้วยความรู้สึกมีความสุข ให้ด้วยความรู้สึกอิ่มเอม ให้ด้วยความรู้สึกว่าเราเนี่ยได้ช่วย ทำให้เขาชีวิตของเขาเนี่ยก้าวไปข้างหน้า ช่วยทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้น และการให้แบบนี้จะทำให้คุณรวยขึ้น ประสบความสำเร็จได้เร็ว และจะทำให้คุณมีความมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นด้วย สมมุตินะคะ สมมุติว่าครูดานี้เนี่ย เอาแก้วเปล่าๆใบนี้มาสมมุติว่าเป็นชีวิตของคุณ นะคะ แล้วก็เอาช้อน คันนี้มาเป็นข้อมูลที่คุณรับเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วข้าวดำๆเนี่ยเป็น ข้อมูลลบที่คุณรับเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณลองคิดดูนะคะว่าถ้าในแต่ละวันแต่ละวันของคุณเนี่ย คุณตักข้อมูลลบๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้โมโห อ้าว คุณใส่เข้าไปในชีวิตของคุณแล้ว วันนี้หงุดหงิดไม่สบายใจ อ้าว คุณใส่เข้าไปในชีวิตของคุณแล้ว วันนี้นินทาว่าร้ายคนอื่น ใครด่าเรามาเราด่ากลับ ใครนินทาเราเรานินทากลับ ใครโมโหเราโมโหกลับ คุณก็ใส่นะคะ ความคิดลบๆเนี่ยเข้าไปในชีวิตของคุณจนมันเอ่อล้นเต็มนะ เมื่อคุณ เมื่อคุณใส่เข้าไป เข้าไปจนเต็มแล้วเนี่ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณบอกกับตัวเองว่า ต่อไปนี้ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ฉันไม่เอาแล้วชีวิตแบบนี้ คุณก็บอกตัวเองว่า คุณก็เริ่มฝึกฝนตัวเองว่าฉันจะเอาข้อมูลดีๆ คำพูดดีๆ เข้ามาในชีวิตของฉัน คุณก็เอา เอาข้อมูลใหม่ๆเข้าไป ฉันพูดดี ฉันคิดดี อ่ะใส่เข้าไป เป็นข้อมูลดีๆเข้าไป ทับข้อมูลเก่าๆ ฉันทำดี ฉันเทรนตัวเอง ฉันอารมณ์ดี ฉันมีความสุข อ่ะคุณก็ใส่ลงไป แต่มันเกิดอะไรรู้ไหมคะ จากการที่คุณสะสมข้อมูลลบๆในชีวิตของคุณมาเยอะมากมาตลอดชีวิต ดังนั้นในจิตใจของคุณภายในของคุณเนี่ย มันมีพลังงานลบๆเยอะๆ การที่คุณบอกตัวเองว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วคุณเปลี่ยนตัวเองมาพูดดีๆกับตัวเอง เพียงแค่วันสองวัน แล้วมันยังไม่เห็นผล คุณก็บอกว่าฉันก็ทำแล้วไง ฉันก็คิดดีแล้วไง ฉันก็พูดดีแล้วไง ทำไมชีวิตของฉันยังไม่เปลี่ยน นั่นเพราะว่าคุณเพิ่งทำแค่วันสองวัน คุณเพิ่งใส่ข้อมูลดีๆเข้าไป มันไม่สามารถไปทดแทนข้อมูลเก่าๆ ข้อมูลลบๆที่อยู่ในภายในของคุณได้ มันก็จะเข้าไปปนกันแบบนี้ค่ะ ข้าวแดงกับข้าวดำ ข้าวสีดำกับข้าวสีขาว มันก็จะไปปนกันแบบนี้ ซึ่งข้อมูลใหม่ของคุณเนี่ย มันมีน้อย ข้อมูลหรือพลังงานดีๆ มันมีน้อยฝ่าพลังงานลบๆที่อยู่ข้างในของคุณ ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำให้คุณยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ อะไรคือพลังงานลบๆ อะไรคือพลังงานลบๆที่เข้าที่คุณเอาเข้ามาในชีวิตของคุณ ความโกรธ ความเครียดแค้น ความชิงชัง ความโมโห ความความการนินทาว่าร้าย การประชดประชันอะไรแบบเนี้ย พลังงานลบเนี่ยมันน่ากลัวมากนะคะ ถ้ามันอยู่ในใจของเราเนี่ย ต่อให้ครูดานี้เนี่ยพาคุณทำ ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนคุณให้เป็นแบรนด์ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่เนี่ย แต่คุณคิดดูนะคะว่ามันจะเปลี่ยนได้จริงเหรอ มันจะเปลี่ยนได้จริงเหรอ ในเมื่อภายในใจของคุณอ่ะมีพลังงานลบอยู่เต็มเลย การที่ครูสอนคุณ ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย มันยังไม่สามารถเปลี่ยนคุณให้ประสบความสำเร็จหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในทันที แต่คุณจะต้องฝึกฝนค่ะ ฝึกฝนเพื่อเอาพลังงานลบๆออกไปจากชีวิตของคุณให้ได้ วิธีการก็คือ การที่การวิธีการที่จะทำให้คุณไปต่อได้ง่ายๆ คุณจะต้องเคลียร์ตัวเองใหม่ค่ะ ด้วยการตัดพลังงานลบๆออกไปจากชีวิตของคุณ วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่านะคะ ครูดานี้จะทำให้ดูนะคะ สมมุติว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีแต่พลังงานลบๆ มีแต่เรื่องราวลบๆนะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ ประมาณเท่านี้ วิธีการที่จะเปลี่ยนชีวิตได้เร็วที่สุด คุณจะต้องตัดเรื่องราวลบๆที่อยู่ในชีวิตของคุณออกไปวันแล้ววันเล่า คุณมีเรื่องราวลบๆอะไร มีความแค้นอะไร ไม่พอใจใคร เกลียดใคร ไม่ชอบใคร คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ คุณจะต้องเปลี่ยนเป็นไม่ว่าฉันเห็นเรื่องราวอะไร แล้วแต่ล้วนเป็นเรื่องดีทั้งสิ้น นี่แหละคือการอวยพรตัวเอง นะถ้าเผื่อว่าเรื่องราวอะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณมีคนพูดไม่ดีใส่คุณ ช่างมัน ฉันคิดดีทำดีฉันไม่เปิดรับหรอกอยากพูดอะไรก็พูดไปฉันไม่สนใจอ้าวเท่ากับคุณตักเรื่องราวลบๆออกจากชีวิตของคุณถูกต้องไหมคะมีใครด่าคุณนินทาคุณช่างมันชีวิตฉันต้องไปต่อชีวิตฉันต้องประสบความสำเร็จชีวิตฉันต้องมั่งคั่งร่ำรวยเท่านั้นเท่ากับคุณตัดความคิดลบเรื่องราวลบๆที่มันสะสมอยู่ในตัวคุณออกไปทีละเล็กทีละน้อยถูกต้องไหมคะอันนี้คือวิธีการที่ง่ายที่สุดในการเคลียร์ตัวคุณใหม่ก็คือการตัด นะคะข้อมูลลบๆที่อยู่ภายในตัวคุณออกไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยพอคุณมองเห็นเรื่องราวดีๆหรือใครก็ตามที่เขามีชีวิตที่ดีมีความสุขร่ำรวยคุณอย่าไปรู้สึกไม่พอใจอย่าไปรู้สึกอิจฉาวิมันรวยจังมันรวยเพราะมันโกงหรือเปล่าอ่ะถ้าคุณคิดอย่างนี้เท่ากับคุณตักเรื่องราวลบๆใส่ลงไปอีกถูกต้องไหมคะดังนั้นการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยคุณจะต้องตักเรื่องราวลบๆที่อยู่ในตัวคุณน่ะที่มันมีฐานข้อมูลลบๆอยู่แล้วเนี่ยตักออกมันไปจากชีวิตให้ได้ค่ะให้หมดทีละเล็กทีละน้อยแล้วอย่าเติมเรื่องราวลบๆกลับเข้าไปในชีวิตของคุณค่ะไม่งั้นคุณจะไม่ไม่ประสบความสำเร็จสักทีแล้วคุณก็จะบอกตัวเองว่าทำไมมันยากจังทำไมมันทำไม่ได้ ท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจเนี่ยความรู้สึกเหล่านี้มันเป็นความรู้สึกลบๆที่ทำให้คุณไปไม่ถึงไหน นะคะครูดานี้นะคะบอกเลยครูดานี้เนี่ย รอบๆตัวครูดานี้ตอนสมัยที่ทำงานประจำเนี่ยมีคนประเภทเดียวกับครูดานี้เยอะมากเป็นคนที่ ชอบนินทาชอบว่าคนอื่น ใครดีกว่าตัวเองไม่ได้มันคือสังคมของการทำงานเมื่อก่อนครูดานี้ก็คิดแบบนี้ค่ะไม่มีคนช่วยเหลือฉันเลยไม่มีคนช่วยฉันทำงานเลยฉันต้องรับผิดชอบคนเดียวทำงานคนเดียวทำไมฉันมีความรับผิดชอบทั้งตั้งเยอะฉันทำงานตั้งเยอะแต่กะอีกคนนึงทำงานน้อยแต่ทำไมรุ่งจังทำไมเจ้านายสนับสนุนจังทำไมได้โบนัส ทุกปีทุกปีแต่ฉันน่ะความรับผิดชอบก็เยอะงานก็เยอะทำมาก็เยอะแต่ทำไมไม่เคยได้โบนัสทำไมเงินเดือนไม่เคยขึ้นเนี่ยครูคิดกับตัวเองแบบนี้ประจำเท่ากับเป็นการดึงดูดเรื่องราวลบๆพลังงานลบๆเข้ามาในชีวิตของครูครูสะสมมันตลอดเวลาในการทำงานทำให้ชีวิตเราเจอแต่เรื่องราวแบบนั้นเจอแต่เหตุการณ์แบบนั้นจริงๆนะคะนี่จริงๆเลยแต่พอเราได้เรียนรู้เทคนิค เรียนรู้เรื่องกฎของแรงดึงดูดจึงได้เข้าใจตัวเองว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่เราทำงานมาเนี่ยเราดึงดูดเรื่องราวลบๆเหตุการณ์ร้ายๆเข้ามาในชีวิตของเราตลอดเวลาตัวเราเท่านั้นเป็นผู้ดึงดูดมันเข้ามา พอเข้าใจแล้วเริ่มใหม่ค่ะ ทำตัวใหม่ให้ใสนะคะทำตัวใหม่ให้ใสทำใจเราให้ใสทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าณปัจจุบันเนี้ยเรื่องราวลบๆคนลบๆครูดานิจะตัดออกหมดเลยค่ะ เพราะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เขาไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จมากขึ้น เรื่องราวลบๆใครที่มาเล่าเรื่องราวลบๆนินทาคนนู้นให้ฟังนินทาคนนี้ให้ฟังครูดานิตัดออกหมดออกหมดเลย ใครที่มาบอกเราว่าฉันทำไม่ได้ครูขาหนูทำไม่ได้ค่ะ ครูขาหนูติดนั่นค่ะดูครูขาหนูติดนี่ค่ะ พอเราแนะนำไปเสร็จเขาไม่ทำหรือเราเราไปฟังเรื่องราว ชีวิตของคนอื่นที่เขาลบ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 ตลอดเวลา ถ้าเราไปเอออห่อหมกด้วยเท่ากับเรารับพลังงานลบๆเข้ามาในชีวิตของเรา ดังนั้นอย่างที่ครูดานิบอกคุณจะต้องตัดเรื่องราวลบๆออกไปทีละเล็กทีละน้อยทุกวันทุกวัน สุดท้ายชีวิตของคุณจะเป็นแก้วใสๆเหมือนเดิมที่มีพลังงานที่ใสๆพร้อมที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต นะคะ พร้อมที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะพอภายในของคุณใสเนี่ย เวลาคุณเติมพลังบวกเข้าไปทีละนิดทีละน้อยเนี่ย คุณจะเห็นผลได้เร็วค่ะ การที่เรามีชีวิตผลลัพธ์ของชีวิตแบบไหน มันอยู่ที่การเลือกของคุณ คุณเลือกที่จะเอาสิ่งลบๆเข้ามาในชีวิต หรือคุณเลือกที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองใหม่ การที่คุณขยันที่จะรับพลังงานลบๆเข้ามาในชีวิตของคุณมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ คุณไปทำมันทำไมมันเสียเวลา คุณลองดูสิคะ การที่คุณทำอะไรเดิมๆมาตลอดชีวิต ชีวิตคุณมันไม่ได้เปลี่ยนไปฝั่งนี้เลย คุณรวยขึ้นฝั่งไหม การที่คุณไปนินทาคนนู้นคนนี้ หรือว่าไปอารมณ์เสียหงุดหงิด ไปอิจฉาว่าว่าร้ายคนอื่น แบบเนี้ย ชีวิตคุณดีขึ้นไหม ถ้าชีวิตคุณไม่ดีขึ้น คุณลองเปลี่ยนตัวเองสิ ลองดูซิ ถ้าฉันหัวเราะเบิกบานมีความสุข ถ้าฉันไม่เอาเรื่องราวลบๆเข้ามาในชีวิต ชีวิตฉันจะเปลี่ยนไปอย่างไร ลองดูซิ มันจะเป็นยังไง อย่ากล่าวโทษคนอื่น ชีวิตที่คุณเป็นในตอนนี้ ณ ขนาดนี้ ไม่ใช่คนอื่นเลย มันเป็นเพราะคุณเลือกที่จะเป็นเท่านั้น คุณเลือกที่จะเป็นล้วนๆค่ะ คุณเลือกที่จะรับ ที่จะเป็น ที่จะทำด้วยตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการคบคนก็เช่นเดียวกัน คุณต้องเลือกคบคนให้เป็น คนแบบไหนที่ทำให้ชีวิตของคุณรุ่งเรือง รุ่งเรืองร่ำรวย คนแบบไหนที่ทำให้คุณ ไม่มีความสุข ทำให้คุณจนลง ร่วงลง สำคัญเหมือน เหมือนกันนะคะ เรื่องของการคบคน ยิ่งคุณไปเอออห่อหมกไปพูดคุยกับเขา สิ่งเหล่านี้มีผลกับชีวิตของคุณทั้งสิ้นเลย ครูดานิเคยนะคะ เคยเปิดให้คนเนี่ยเข้ามาถึงตัวครูดานิได้ง่าย สอนให้ฟรีบ้าง ให้คำปรึกษาฟรีๆบ้าง แล้วเขาก็เอาเราไปนินทา เขาก็ส่งพลังงานลบๆมาให้เรา มันทำให้เราพลาดบางสิ่งบางอย่างในการเติบโตในชีวิตของเราไป คนที่ไม่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง อย่าเอาเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ อย่าเอามาอยู่ในวงในของคุณ เราให้โอกาสได้ แต่เราต้องให้โอกาสคนที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง เราจะต้องให้โอกาสคนที่เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจริงๆค่ะ ถ้าคุณพร้อมจริงๆ คุณจะเข้าใจในสิ่งที่ครูดานิบอกคุณค่ะ คนที่ชอบบอกว่าไอ้นั่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ คนที่ชอบดูอย่างเดียว แล้วบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนค่ะ เดี๋ยวถามพ่อถามแม่ถามพี่ถามน้องถามญาติก่อนค่ะ เดี๋ยวรอเงินเดือนออกค่ะ คุณรู้ไหมคะ คำว่าเดี๋ยวรอของคุณมันไม่มีอยู่จริงค่ะ ไม่ต้องเอาหรอกค่ะ ไม่เอาพอกันทีกับสิ่งเหล่านี้กับคนพวกนี้พอกันที วิธีการเดียวที่จะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จเปลี่ยนคุณเป็นแบรนด์ได้ดีที่สุด คุณจะต้องมีพลังงาน พลังงานภายในตัวคุณแบบใสๆ พลังงานของจิตใจแห่งการให้ที่บริสุทธิ์ ทำตัวเองให้ใสๆด้วยพลังงานบวกๆรับมันเข้ามาพลังงานบวกๆรับก็มาเข้ามาพลังงานใดคำพูดใดที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกมันมีพลังมันฮึกเหิมรับเข้ามาในชีวิตของคุณอย่ามัวเสียเวลาไปฟังเรื่องราวลบๆพลังงานคำพูดใครก็ตามที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกห่อเหี่ยวหมดหวังหมดกำลังใจอย่าเอาเข้ามาในชีวิตของคุณอย่าเอาเข้ามาในจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ เมื่อคุณเริ่มเบาสบายแล้วมีใจใสๆแล้วเนี่ย คุณจะรู้มีความ คือมีความคิดดีขึ้นมีคำพูดที่ดีขึ้นมีสติปัญญาในการไปต่อในการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณรู้ไหมคะคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะเติมพลังบวกลงไปในชีวิตของเขาอยู่ตลอดเวลาในทุกๆด้านของชีวิต ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จได้เร็วถ้าคุณเติมพลังบวกที่แข็งแกร่งเข้าไปในชีวิตของคุณ ตลอดเวลา คุณจะต้องมีใจใสๆคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตนะคะอยากจะมีชีวิตใหม่อยากจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบรนด์อยากจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณอ้างนู่นอ้างนี่คุณก็จะไม่เปลี่ยนอยู่ดีมันเหนื่อยมันเสียเวลาชีวิตค่ะปีปีหนึ่งมันผ่านไปเร็วมากนะคะการที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วคุณบอกกับตัวเองว่าหนูทำไม่ได้ค่ะหนูไม่มีความรู้หนูไม่มีความสามารถหนูไม่มีเงินทุนค่ะ การที่คุณพูดแบบนี้แปลว่าคุณไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจริงๆค่ะเราก็พอแค่นี้นะคะครูดานี้เนี่ยมาบอกคุณนะคะมาบอกคุณตลอดเวลาว่า การที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณต้องคิดอย่างไง คุณต้องพูดแบบไหน ครูดานิบอกคุณได้ แต่คนที่จะเลือกคือตัวคุณเองค่ะ คุณจะเปลี่ยนตัวเองได้หรือไม่อยู่ที่ตัวคุณล้วนๆ อย่าไปโทษคนอื่น การที่เราจะเลือกชีวิตของเรา เพิ่มพลังให้กับตัวเรา ทำตัวเราให้ใสๆบริสุทธิ์ มีจิตแห่งการให้ คุณจะประสบความสำเร็จได้เร็ว อย่าลืมนะคะว่าการให้คือการสร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่ ถ้าวันนี้คุณไม่สร้างบารมีให้กับตัวคุณเอง ชีวิตคุณก็จะอยู่ที่เดิม คุณก็จะหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องเดิมๆ ทะเลาะเบาะแว้ง คนนู้นก็ทำให้หงุดหงิด คนนี้ก็ทำให้หงุดหงิด คุณก็จะไม่สบายใจ จิตใจมันขุ่นมัวตลอดเวลา เพราะคุณเปิดรับพลังงานลบๆ เข้ามาในชีวิตของคุณเต็มพิกัดเลย จงลุกขึ้นมาสร้างบารมีให้กับตัวคุณค่ะ ทำตัวคุณให้ใสๆ ทำใจคุณให้ใสๆ พร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งที่คุณมีให้กับผู้คนด้วยใจที่บริสุทธิ์ ให้ไปแบ่งปันไป บารมีคุณจะขยายขึ้นมากขึ้นตลอดเวลา พอเราคนเราอะค่ะมีบารมีเนี่ย หน้าเราจะอิ่มเต็ม หน้าเราจะใส หน้าเราจะยิ้มตลอดเวลา เวลาคนมองเข้ามาเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ทำไมรู้สึกมีความสุขจัง รู้สึกน่าเข้าใกล้จัง ลุกขึ้นมาสร้างบารมีด้วยการให้กันนะคะ